ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เจอเพื่อนๆแล้ว
แกอ่ะเขาเพิ่งหลับ
แล้วตอนนี้ใช่ไหมเราก็กำลังเดินไปที่สาธิตฝั่งปฐมนั่นเอง ใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
ๆมาถึงประตู2แล้ว พูดเลยสักอย่างพูดที่มันเป็น positive
ทำไมฉันไม่เดินไปเซเว่นนี่อุตส่าห์ไปรอตั้งแต่6 ทุ่ม
สวัสดีครับ
อุ้มล่ะ
อุ้มอยู่หน้าหอพระอยู่เลย
โอ้
Hi Hin. Are you okay today?
Yes, I'm okay.
ไม่เอา
แถวที่ 1 คนที่ 4 ค่ะ เชิญค่ะ
เอ
ไม่ต้องงงออกมาเลย
๊ 你好，大家好
大家好ค่ะ
ออกมาแล้วค่ะ你好老公
你好哥哥。
จำเราเป็นครูสอนวิทย์ป.5 ป.5 ฉันลงโน้ตไปแล้วว่าป.5 เราจะไปสอนวิทยาศาสตร์กัน ช่วยกันจดนะ
อยาก That we go to
ปันแก้
sit and eating.
Right now is lunch time.
Yes, lunchtime for now, and this is fried chicken. Door two.
Yes, door two ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ
ถ้าตอนเย็นเขาปิด
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ไม่รู้ดิ
Zebra path.
ซีบ้าอะไรนะ again?
Zebra path.
Zebra
Path แปลว่าทาง Zebra แปลว่าม้าลาย
Yeah, zebra path. You Pat, what do you eat that?
ยำไก่
อ่า yummy yummy chili and spicy.
เออ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับป้านปิงปิงเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเพื่อเอาไปติดสมุดเล่มเหลืองกัน เพราะว่ารูปที่เกมมีมัน ใหญ่มันใหญ่มันใหญ่แล้วมันก็หน้าเออเดี๋ยวตอนหน้านี้เราไปถ่ายกัน เราจะเป็นแบบตาฟ้าไปถ่ายกัน แล้วทุกคนก็จะแบบ ว้าว ค่ะ แล้วก็เรามาถ่ายรูปเสร็จแล้วไวมากเราก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะแบบ รวดเร็วไปหมดเลย <laughs> ก็มาใช้งานได้เป็น photo ของ คุ้นๆจังเลย ผมมือให้กล้องก่อน ยังไม่เหนื่อยเพิ่งแค่ประถมนิเทศแต่เดี๋ยวต้องไปหาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ฝึกสอน เย้
วันแรกวันยัง
วันแรกวันยังคึกคืนบ๊ายบาย เอาละค่ะถัดไปเดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์พี่เลี้ยงเรากันใช่ไหมแพท ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเขียนเล่มเหลืองกัน ตอนนี้เราอยู่ไหน
ไม่ครับ แค่คือมันเอาตัวนี้ขึ้นให้นะ
วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การมา Day 1 มาถึงวันที่2แล้ว เย้ วันนี้เราสาย <laughs> เราก็เลยไม่ได้ถ่ายจากหอ เราเลยมาโผล่ที่สาธิตฝ่ายประถมเลย เนี่ยรู้มือ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ เราจะพาไปดูศูนย์การเรียนรู้ของสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมนั่นเอง ถ่ายให้ใหม่หน่อย เอากล้องนี้ไปถ่ายให้ใหม่หน่อย
นี่คือบรรยากาศนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปแล้ว แพทเดินตามมาเลย เราจะเริ่มถ่ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันก็คือที่เนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับภาษานานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นสเปน ญี่ปุ่น Japanese เนาะแล้วก็มีในเรื่องของภาษาจีน รวมไปถึง อังกฤษเนาะซึ่งมันจะมีหลากหลายมาก ซึ่งพื้นที่ space ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่แบบด้วยข้อกฎหมาย PDPA เนาะเราจะพยายามถ่ายให้ติดเด็กๆเราจะเห็นบรรยากาศการเรียนการสอนเนาะซึ่งทุกๆห้องนะคะ ก็จะมีการตกแต่งเป็นธีมต่างๆ ซึ่งทุกห้องเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งเป็นธีมต่างๆ ตามแต่ละประเทศ มีทั้งอิตาลีอียิปต์สเปน Japan และแน่นอนว่าในทุกๆห้องเนี่ยจะมีในเรื่องของ สื่อการเรียนรู้ต่างๆ สงสัยว่าเราจะต้องไปห้องต่อไปแล้วเราไปกัน Say aloha เขาพูดภาษาฮาวายกันค่ะคุณน้อง Aloha
こんにちは
อันนี้ก็เนวาไซ 你好我叫เกม แล้วไป
มึงถ่ายหน้ากู
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องที่เป็น about การศึกษาพิเศษด้วย แล้วก็เป็นในเรื่องของ เพื่อนประถมสาธิตมสวนั่นเองซึ่งเนี่ยก็เลยให้งบประมาณมาแล้วก็เกิดกลายเป็นห้องนี้นี่เอง ดูที่ เล่นห้องยิมอยู่นั่นเอง น้องๆโบกมือหน่อยค่ะ
ไม่เด็กพิเศษหรอ
ค่ะนั่นก็จะเป็นโซนค่ะ
ไม่เด็กพิเศษหรอ
ใช่ค่ะ คลิปนี้จะอัพอีกทีก็อีกนานเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นอันนี้กับเพื่อนๆกัน
เกมนี้มันเดินนะกบ
มันเป็นกบ
เออ
ปิงปิงรอเราด้วย มันก็จะอยู่ที่ห้องฉันทะแล้วหนึ่งในห้องฉันทะที่เรามีคืออะไรฮะ เราถ่ายติดเด็กๆไม่ได้ แต่ตอนนี้ไม่มีเด็กๆ ก็คือโซน marketing
รู้จักกันมานาน ทางแก้ไข ขนาดของปัญหาทำให้ขึ้นอยู่กับขนาดของโอกาสด้วยนะคะ ปัญหาแค่นี้ มีโอกาส แค่นี้แต่ถ้าขนาด
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับศูนย์การเรียนรู้ เป็นโขนแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะวิเด็กๆเยอะมากเราจะพยายามเซ็นเซอร์ไม่ให้ติดนะคะเพื่อ PDI เพื่อ PDPA เด็กๆหลบ อย่าติดอย่าติด โอเค ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้โอ้ยเป็นศูนย์การเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเลย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้ฝึกโขนอย่างจริงจังเลย แล้วก็น้องๆเนี่ยจะมีประสบการณ์แล้วก็ได้มา relax มีความรู้อะไรก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวเกมจะลง detail ให้แต่ตอนนี้เด็กเยอะมากเซนเซอร์
ยิ่งได้ยินเพลงนะ พอได้ยินเพลงเสียงดนตรีแล้วมือไปเองหมดเลย เนี่ยมาแล้วไม่ไปห้องพยาบาลแล้วไปห้องน้ำ คนชอบอยากมาก่อนเวลามาตลอดเพราะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับห้อง STEAM ในส่วนของตรงนี้ ซึ่งรับประกันได้เลยว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ครบพร้อมจริง ๆ เลยใช่ไหมคะ เราเสร็จจาก ครึ่งเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะ อ๋อเดี๋ยวเอาจะรันแล้วเหรอ อุ้ยหน้ากำลังสวยเลยอ่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซบูมาร์เก็ต ของวันอังคาร เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินอะไรดีสตาร์บัคไหม <laughs> อาจจะยัง มาเจอใครเนี่ย เอ๊ะ
เจอกันทุกวันค่ะ
ถูก
ยังไงล่ะ Day 2
ก็ดู story เอ้ย ใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวดู story อีกที
โกโก้
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ของกินแล้วแต่
ยัง
ใช่แล้วแพทยังไม่ได้ กินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย เรากำลังจะไปกันแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องแวะเติมพลังด้วยโคลาโคลาดา
ฉันชอบชื่อของมากโคล่าโคลาดา
เมนูเด็ดจากคณะสังคมศาสตร์ มันจะเป็นโคลา on top ด้วยวุ้นมะพร้าวเลิศๆเลยใช่ไหม
เลิศเลยล่ะ
นี่คนที่นำเสนอให้เรากินเมนูนี้นั่นก็คือ น้องยอยา
อร่อยมากค่ะทุกคนไปตำกันได้นะคะ
ถูกปะ โคลาโคลาดา สั่งมาอยู่นี่ไง เออ ตัดภาพไปกันเลย ตอนนี้เราก็ได้จบไปแล้วก็อีกหนึ่งวันแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้เข้าพบกับ คณะผู้บริหาร เราจะไปประชุมงานต่อที่ตึกไข่ดาวนั่นเอง เหนื่อยอะทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ
อย่างที่พี่บอกไปว่า
เราก็จะมาประชุมกันว่าเราจะมาแบ่งฝ่ายอะไรกันดี
เราจะมี พี่ปีสองและก็น้องปีหนึ่งร่วมกันในตรงนี้ใช่ไหม แน่นอนว่าพี่ปีสอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเกม Pharkoon Kulnatkaikiti พิธีกรแห่งคณะศึกษาศาสตร์ MC of EDU วันนี้เราจะมาโชว์จุดด่างพร้อย จุดหนึ่งในคณะศึกษาศาสตร์ ไม่มันก็เป็น
ไม่มี ตอบข้อคำถามที่สี่
และตอนนี้นะคะ เกมก็ได้ฝ่ายที่ฐานนั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน EP หน้าว่าเกมอ่ะจะได้ทำฐานอะไร และจะโดนอาจารย์ประเมินดีหรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใช่ไหมแพท แล้วตอนนี้เราต้อง โอ๊ยอย่าพูดเลยไม่ดีเข้าใช่ไหมพี่ส้ม ช่างมันเถอะ อ่ะให้โอกาสยิ้ม
ไพเรตได้ตั้ง7 คน
ถ่ายคลิปปกติให้ดู Day 4 แล้ว ไปสังเกตการสอนกันเลย
เดี๋ยวขออธิบายตัวนี้ชัดเลย
ไม่ได้ก่อร่างสร้างตัวเป็นแบบวิจัยที่แบบมีนวัตกรรมหรือมีตัว
มันคือห้องวิจั
มันมีการ
ย ถึงอะไรนะถึงการฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่1จะจบแล้วแต่ The show must go on ชีวิตมันยังต้องไปต่อ ดังนั้นเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ไว้มาถ่ายโฆษณากันค่ะ
ไทยใช้แล้วสดชื่นยาวนานตลอดทั้งวันครับ
ความมั่นใจเริ่มต้นจากผิวปาก อย่าลืมนะคะ นกไทย มั่นใจ ปากสะอาดสดชื่นตลอดวัน
การ
โอ้โห
พี่กายพี่กาย
มาก รักสุด
วันนี้อยู่กับ MC อีก2คนค่ะ MC การแล้วก็ MC เคเค้กอยู่ด้านหน้าเค้ก MC เค ทุกคนและนี่คือบรรยากาศของวันศุกร์ทุกที่ในมสว ซึ่งวันนี้ก็จะไม่ได้มีตลาดทางฝั่งนี้เพราะว่าจะมีการจัดการแข่งขันวิ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ของอะไรแต่ว่าตรงนี้จะมีตลาดเดี๋ยวเราจะไปเดินซื้อของกันใช่ไหมยอ วันนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับการไปสาธิตหรือว่าไปสังเกตการสอนของนิสิตชั้นปีที่1คณะศึกษาศาสตร์นั่นเองก็บรรยากาศเป็นไงบ้างมันก็สามารถ คอมเมนต์ถามคำถามได้อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเราก็จะทำนั่นแหละอันนี้แหละจะเป็นประโยคปิดคลิปแล้วเราไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะว่าเรา ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ในการเคลียร์งานของสัปดาห์นี้แล้วก็จะพักผ่อนเตรียมสอบ ชีวิตนิสิตก็จะสบายๆอย่างนี้แหละค่ะ
ตอบอารมณ์ไม่ทันเนาะ